พี่ท่านนี้บอกว่าขุยหนูน่ะดีครับแต่อย่างที่เจ้าของกระทู้บอกคนปูไม่เข้าใจหลักความชื้นที่เหมาะสมปูขุยหนูถ้าเปียกเกินปูช้าครับแต่แน่นแน่นอนแต่ถ้าแห้งเกินจบทุกรายผมปูราดน้ำปูนจนฉ่ำปูขุยหนูปรับหน้าเสร็จพรมน้ำอีกรอบทาปูนกาวแล้วปูเคาะหาระดับไม่มีร่อนร้าวครับ
เขาเข้าใจว่าคลิปเนี่ยผมสื่อถึงอะไรเข้าใจหลักสำคัญหลักเดียวเลยคือความชื้นแค่นี้เลยถ้าเกิดว่าเข้าใจตรงสำคัญในเรื่องของหลักความชื้นเนี่ยเราสามารถหยิบในหัวข้อของความชื้นเนี่ยมาใช้กับงานปูขุยหนูเนี่ยได้และใช้ได้ถูกประเภทงานใช้กับงานไหนที่ใช้ขุยหนูแบบแห้งได้งานไหนใช้ขุยหนูแบบเปียก
อืม อ่าก็คือแสดงว่าแบบที่เฮียบอกเมื่อกี้ว่าถ้าทำในห้างที่แบบว่ามันต้องรีโนเวทบ่อยๆต้องรื้อกระเบื้องบ่อยหลักความชื้นของเคสเนี้ยก็ควรจะเป็นปูนผสมแห้งหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าใช้กับบ้านแบบนี้ที่อยู่คงทนถาวรขายลูกค้ารับสร้างให้ลูกค้าอย่างเงี้ยลูกค้าอยู่ในระยะยาวก็จะต้องเป็นสัดส่วนปูนขุยหนูที่เปียก
ครับ เพื่อความยึดแน่น